เดินเดินชมเจอชมรมแท็กซี่เจ้าเก่า ดื่มเหล้านั่งอยู่ในร้านภัตตาคารที่ขาประจำ ส่งรถเข้าเรียบร้อย ส่งรถเข้าเรียบร้อย นี่แม่อีน้อยมานั่งฟังลำ แท็กซี่ แท็กซี่มาแล้ว มาแล้วแท็กซี่คนใหม่ หากินหลังพวงมาลัย หากินหลังพวงมาลัย ส่งคนไปตามสายเส้นทาง เบาะหลังว่างบ่มีตังค์ใช้จ่าย เบาะหลังว่างบ่มีตังค์ใช้จ่าย การคนนายเรียกเอิ้นเงินใส่จังมี พวกแท็กซี่ขับขี่ยนต์ยาน คนโดยสารเป็นนาย ฝ่ายผมเป็นแรง แฮงเหลือน้อยกะราคาขนส่งกะตกลงบ่ได้กะไปขึ้นรถเมล์ ขับรถเล่ตระเวนส่งโดยสารบริการแฟร์ๆ แต่คนยังเบี้ยว ไฟเขียวขึ้นผมปืนจะหนึ่งให้มันถึงบ่อนเว้ากันแล้วจังลง ทางโค้งวงเวียนใหญ่ไฟแดงออกรถแฮงคนโวยผู้โดยสารฮ้อง มองขวาซ้ายปะเดียวตายคาที่ ชีวิตขับแท็กซี่บ่มีได้พักเซา ค่าเช่าก็ยังไม่ได้วันนี้ ค่าเช่ายังไม่ได้วันนี้ แท็กซี่กะแท็กซี่ป้ายเหลือง ขาดเงินขาดเกินฝืดเคือง สงสารป้ายเหลืองเถิดแม่ขวัญตา จอดกันเป็นแถวแถว จอดกันเป็นแถวแถว มาแล้วแท็กซี่คนเก่า ขอเหล้าให้ผมสักจอก ขอเหล้าให้ผมสักจอก ผมจะได้ออกรถไปหาเงิน เพลินแต่มองสองแถว น้องแก้วเลยไม่เรียกแท็กซี่ รถผมบริการอย่างดี คนขับแท็กซี่ก็ยังไม่มีลูกเมีย เบียร์กับเหล้าสิเอาเป็นนิดหน่อย เบียร์กับเหล้าสิเอาเป็นนิดหน่อย เอารถถอยจอดไว้พอได้ค่าน้ำมัน ขึ้นสู่บ้านนั่งอ่านหนังสือพิมพ์เต็มสติมเบิดแฮง ค่าเท่าแพงเอาหาย มองดูป้ายหลังคาแท็กซี่เสาคันสิเหมารถข่อยแพงหน่อยบ่ตี รถแท็กซี่คันใหม่ใจแฟร์ ว่าแต่คุณพอใจสิแล่นไวหรือช้า บัญชาได้ไวดีแท็กซี่หนุ่มรับรองคุณต้องคุ้มคันขึ้นรถผม เดินเดินชมเจอชมรมแท็กซี่เจ้าเก่า ดื่มเหล้านั่งอยู่ในร้านภัตตาคารที่ขาประจำ ส่งรถเข้าเรียบร้อย ส่งรถเข้าเรียบร้อย นี่แม่อีน้อยมานั่งฟังลำ มา มาสิคนขับแท็กซี่ เพื่อนฝูงส่งตาม ขับรถหาเงินหน้าดำ ขับรถหาเงินหน้าดำ เรามาร้องรำให้หน้าตาชื่นบาน ถึงบ้านเราจะเช่า ข้าวเราจะซื้อ แต่ว่าถือเราอยู่ไม่นาน อีกหน่อยเรากลับอีสาน อีกหน่อยเรากลับอีสาน เรามาสำราญให้เสมเสีย มาเด้อเพื่อนมากินเป็นหมู่ ให้มีแฮงต่อสู้กันแล้วจังนี้ พวกแท็กซี่น้องพี่ให้มาเมาเอาให้มันเดินซี่ จังเต่าขึ้นมานอนบ้าน เต่าขึ้นมานอนบ้าน รีตารีตียูน